ผมเอาไส้ไปกอกซอยพี่น้องตำบลเกิงบุกผมไปกอกกระสอบทรายกระสอบมันเลี่ยมถนนลาดยางยาวเลย วันนี้ผม
อาจจะตรวจผมไหมอ่ะผมตรวจไหม สามสิบหกจุดห้านะ
ก็ต้องมาดูเรื่องน้ำท่วมด้วย อย่าคิดอะไรมาก ถือว่าเป็นบุญกุศลเนาะพวกเรานะ โอเค โอเคอ่ะขอบคุณมาก
ที่ บ้านพักนะครับซึ่งน้ำท่วมตำรวจ ที่เรือนแถว น้ำท่วมเดือดร้อนก็เลยมามอบของ ระหว่างที่มาเยี่ยมนะครับก็มีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับบ้านคุยเพกเนี่ยเดือดร้อนด้วย นะครับก็ถุงยังชีพ นะครับ ผมลงมาวันนั้นก็เห็นอยู่แล้วว่านอกจากตำรวจเดือดร้อนชาวบ้านก็เดือดร้อน แต่วันนี้นะครับผ่านมาเนี่ยถ้าทราบว่าการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจภาคสี่และตัวผมเองนะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามตลอดจนประธานแม่บ้านกตตลและทุกคน นะครับก็ร่วมกันนะครับ
น้ำมานี่มานี่
นะครับ หลังจาก
มาเยอะเลย มีเด็กมากี่คนเนี่ยมีเด็กใครเป็นเด็กยกมือ อ่าใครเป็นเด็กยกมือ เด็กเยอะไหมเนี่ยเด็กเยอะไหม หนึ่งสองสามเอาเด็กออกมาเด็กออกมาห้าสิบหกสิบเจ็ดคนเดี๋ยวผมให้เด็กคนละร้อยสองพันนะครับแล้วไปแบ่งเอาโอเคผู้ใหญ่บ้านรับแทนเด็ก
ขอขอบคุณท่านผบตรนะคะสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข แล้วก็ ท่าน ตำรวจทุกท่านที่มาช่วยชาวบ้านเรานะคะดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณ คุณนายด้วยนะคะ ที่มาช่วย มาเป็นกำลังใจหวังว่าโอกาสหน้าคงจะมาช่วยหมู่บ้านเราอีก มาพัฒนาหมู่บ้านเราค่ะ
เออ มันจะบ่นั่น